เป็นแม่ค้าออนไลน์เงินเดือนมากกว่าคนจบปริญญาตรีหลายเท่าเออจริงอันนี้กูยอมรับ ถ้าย้อนกลับไปได้นะคนเดียอยากจะกลับไปเรียนให้จบปริญญาตรีแล้วรับเงินเดือนที่เพื่อนเดียอยู่ทุกวันเนี้ย
ปัจจุบันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าอาชีพแม่ค้าออนไลน์เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยก็ว่าได้ จึงทำให้เห็นคนส่วนใหญ่ออกจากงานประจำมาค้าขาย หรือแม้แต่นำอาชีพออนไลน์มาเป็นอาชีพเสริม ล่าสุดพบผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาให้แง่คิด หลังคนส่วนใหญ่บอกว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์เงินเดือนเยอะกว่าคนจบปริญญาตรี ซึ่งตัวเธอนั้นก็ยอมรับแต่ถ้ามีโอกาสเธอก็อยากกลับไปเรียนให้จบปริญญาตรีมากกว่า
เออจริง ถ้าย้อนกลับไปได้นะทุกคนเดียอยากจะกลับไปเรียนให้จบปริญญาตรีแล้วรับเงินเดือนที่เพื่อนเดียอยู่ทุกวันเนี้ย เป็นแม่ค้าออนไลน์เงินเดือนมากกว่าคนจบปริญญาตรีหลายเท่าเออจริงอันนี้กูยอมรับแต่มึงทุกคนลองคิดอีกแง่หนึ่งนะถ้าให้เดียย้อนกลับไปได้ตัวเดียนะจบแค่ม.2 ครึ่งนะเพื่อนเดียนะที่คบกันอยู่ทุกวันเนี้ยคือจบปวส ปริญญาตรีปริญญาโทอะไรเงี้ยถ้าย้อนกลับไปได้นะทุกคนเดียอยากจะกลับไปเรียนให้จบปริญญาตรีแล้วรับเงินเดือนที่เพื่อนเดียอยู่ทุกวันเนี้ยคือเขาใช้สมองในการทำงานแล้วเอาความรู้นะมาพัฒนายอดการขายทุกวันนี้บอกตรงๆว่าไม่ว่าจะแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่คือคนที่เรียนจบมาสูงกว่าเราอ่ะเขาจะมีการวิเคราะห์การที่แบบว่า วิเคราะห์การตลาดวิเคราะห์หลักสูตรแบบไม่ว่าจะบัญชีไม่ว่าจะอะไรถ้าย้อนกลับไปได้อ่ะกูขอกลับไปเรียนดีกว่าคือทุกวันนี้เหนื่อยเรียนจบมาน้อยคือเหนื่อยใช้กำลังสมองก็ใช้ได้ไม่เท่ากับคนอื่นเขามึงแล้ว มึงมันเทียบกันไม่ได้ไอ้เรื่องเงินน่ะมันใช่แต่ว่าบางทีแบบ สมองอ่ะมึงกูสู้เพื่อนกูที่จบปริญญาตรีไม่ได้เวลากูไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะโชคดีนะคือพ่อสอนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กแล้วกูจบแค่ม.2 ครึ่งอ่ะกูอ่านงูปลาแบบโอ้โหแล้วคืออยากย้อนเวลากลับไปเรียนมากอย่าไปเปรียบเทียบว่าแบบว่าคนจบปริญญาตรีได้เงินเดือนน้อยทุกวันนี้ที่ประเทศพัฒนาได้ที่แบบว่าคนคิดค้นไอ้นู่นไอ้นี่ขึ้นมาหรืออะไรอ่ะก็คนจบปริญญาตรีทั้งนั้นนะเอาจริงคือแบบว่าคือพอดีเลื่อนไปเห็นโพสต์ไงแล้วคือมีการแบบแบ่งแยกเรื่องแม่ค้าออนไลน์กับจบปริญญาตรีมึงมันเทียบกันไม่ได้ไอ้เรื่องเงินอ่ะมันใช่แต่ว่าบางทีแบบ สมองอ่ะมึงกูสู้เพื่อนกูที่จบปริญญาตรีไม่ได้มึงเข้าใจป่ะทุกวันนี้เวลากูไปกินเหล้าเวลาถ้ามันกินแบบไอ้ถ้ามันคุยเรื่องการตลาดเรื่องบัญชีเรื่องอะไรมึงกูดูโง่ไปเลยอ่ะกูดูโง่ไปเลยในสายตาของทุกคนอ่ะกูไม่รู้เรื่องเลยแล้ว TikTok อ่ะมีแพลตฟอร์มแบบว่ากับ Facebook อะไรเงี้ยคือกลุ่มเป้าหมายการตลาดอะไรคือกูต้องไปเรียนไงคือกูต้องไปเรียนไงซึ่งอีพวกเพื่อนกูที่มาเรียนการตลาดมามันไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะทุกวันนี้กลายเป็นว่ากูจบมา2 ครึ่งกูต้องไปขอให้เพื่อนที่จบปริญญาตรีช่วยเรื่องงานมึงคิดดูอย่าไปเปรียบเทียบแบบนั้นคนจบปริญญาตรีถึงเงินเดือนเขาจะไม่ได้เท่าเราแต่ว่า ไม่ได้เท่าแม่ค้าออนไลน์แต่เชื่อเถอะ ว่า เขาดีกว่าจริงๆ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store